อืม วันนี้ผมคิด intro ไม่ออกว่ะเพื่อนๆนะ ทำไงดีวะเนี่ย ตายแล้วสมองกู ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ฮะวันนี้นะครับ hon random ซีดีนะครับรายการที่ผมเนี่ยจะสุ่มไปดูคนที่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณบ่ายสองห้าสิบสามนะครับคน on ก็ก็ถือว่าเยอะนะฮะซึ่งเด็กๆหัวเกรียนกระโปกกระโปกเนี่ยยังไม่เลิกเรียนโอ้นะสงสัยเป็นเด็กมหาลัยอะไรแบบนี้นะครับช่วงบ่ายไม่มีเรียนนะครับผมก็เหมือนผมไงเออนะครับผมมาปิดตาเริ่มสุ่มนะฮะหนึ่งสองสามนะครับผมคนแรกฮะกดเข้าไปแล้วรับหรือเปล่าฮะรับไหมรับไม่รับปั๊บจึ๊บนั่นแหละเรียบร้อยนะครับวันนี้เราเปิดประเดิม อี พี ด้วยเด็กกระโปกนะฮะอ่ะกดไม่สนใจนะแล้วก็กดไอเดี๋ยวถูกคนป่าวะเนี่ยอ่ะลบโอเคถูกคนใช่ไหมโอเคถูกคนนะครับผมมาคนไอ้เหี้ยผมว่าเราล่างหนึ่ง สอง สามยาวไม่ได้ว่ะต้องต้องต้องสั้นๆเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมามันจะมากองกันอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะนะมันจะดูไม่แฟร์ครับนะมาหนึ่งสองสามนะครับผมกดเข้าไปฮะจังหวะนี้แดกน้ำรอ เอ๊ะยังน้ำยังไม่ทันถึงปากเลยนะฮะ เฮ้ยกดรับแล้วก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด Subscribe ครับผมรบกวนกดให้ผมด้วยฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนผมอัพคลิปทุกวันเวลาสามทุ่มก็อย่าลืมติดตามฮะเข้ามาสู่ตัวเกมนะฮะและ ทำไมมันออกวะ เกิดอะไรขึ้นฮะ
หมอเหม็ง แก๊งนรกชนะศึก
อ้าว แก๊งนรกชนะศึกเฉยเลยสัตว์กูยังไม่ทันดูเลยว่ามึงเล่นตัวเหี้ยอะไรฮะไอสัตว์แม่ง ชนะกันเฉยเลย เออเราเราคงต้องมีเกมต่อไปนะครับเพื่อนๆใช่ไหมเออคือไอ้เมื่อกี้เนี่ยกูเข้าไปดูยังไม่ถึงนาทีเลยมั้งชิบหายแม่งเข้าไปแล้วเกมจบเลยนะครับผมซึ่งอ่าเดี๋ยวเราจะมาบนๆหน่อยนะครับแล้วก็ลากมาทีเดียวหนึ่ง สอง สามเลยนะครับผมหนึ่ง สอง สามนะครับผมอ่ะกดเข้าไปฮะจังหวะนี้กดมาแล้วรับลึบโอ้โห รับไวกิฟครับเข้ามาสู่ตัวเกมนะฮะเล่นมาเป็นฮีโร่อย่าง Puppet Master นะครับเกมผ่านไปแล้วถึง ยี่สิบเก้า นาทีนะครับก็เป็นเกมที่เอ่ออีก สามสิบ วิก็ late แล้วนะฮะน้องๆบางคนสงสัยพี่ครับทำไม สามสิบ นาทีเขาเรียกว่า late ผมก็ไม่รู้ครับเขาก็เรียกกันแบบนี้นะครับผมนะซึ่งฮีโร่เกมนี้นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าทั้งสองทีมเนี่ยขาดในสิ่งที่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวแท้งนะฮะมีแต่ตัว carry ทั้งนั้นเลยแต่ตอนนี้นะฮะเดดบูดบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูแบ็กมาสตันมาได้สวยครับผมและทีมเขาจะต่อไหมเอาบับเบอร์บอกขอหน่อยโอโนแมส ulti counter มาได้สวยงามครับผมมีการแทนแทนแทนลงมาฮะและเรียบร้อยทีมเขาตายกันไปสองทีมเราตายกันไปหนึ่งเอาทีมเขาตายสามแต่ว่าทีมเขาบอกว่าเฮ้ยกูขอมึงทั้งทีมได้ไหมมีการกดดัสมาและเรียบร้อยโอ้โหอะดรีนาลีนครับผมแบบห้าวมากแล้วผมเป็นการ immortal นะฮะทีมเขาตายไปสี่ทีมเราตายไปสามนะครับผมเอาละฮะนินจาบอโอ้โหเป็น quad kill นะฮะจิบหายแล้วครับ โอ้นะฮะอีกสักตัวหนึ่งก็อานายแล้วนะแต่เต่าบอกกูไม่อยู่แล้วจ้ากูหนีก่อนนะฮะผมซึ่งจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเอาตรงผมก็ดูไม่ทันเลยนะฮะเหมือนทีมเราจะได้เปรียบด้วยนะเออแต่เหมือนนินจาเขาจะมาที่หลังนะครับกูกดจนยับต้นเกมนะฮะเขาจะหมายถึงว่าเขากดนินจาอย่างนี้แหละฮะเออแต่แต่มึงกดยับต้นเกมแต่ late game เนี่ยมัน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 เกิดอะเพื่อนคือเอายังไงดีล่ะครับโอ้สกอร์มึงนี่แปดเจ็ดแปดอันนี้คือมึงกดเข้าเหรอฮะหรือยังไงนะครับผมอ้าวป๊อปเป็ดบอกอาการหนักนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวฮะเต่าฮะเต่าฮะยังไงฮะซึ่ง barrack ล่างนะฮะก็ไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยเอาจริงมันก็จะเกิดกันเกือบหมดแล้วนะครับผมซึ่งไอ้นินจาที่ยิงอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นยิงอย่างนี้เนี่ยตัวปลอมนะฮะเออถือว่าแรงนะอ่ะตอนนี้นะฮะทีมเราก็เกิดกันมาหมดแล้วนะครับผมก็กำลังเอาคองกันอยู่นะครับเมื่อกี้เนี่ยถือว่าโชคดีนะครับที่ทีมเราเนี่ยไม่ได้เสีย barrack นะครับผมก็เลยยังทำให้เกมตอนนี้เนี่ยมันยังคงเป็นคำว่าสูสีอยู่เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยครับตอนแรกเราเหมือนจะได้เปรียบนะครับผมคือเหมือนทีมเขาจะตายเยอะกว่าเราด้วยซ้ำนะฮะแต่เหมือนนินจาจะมาที่หลังมังนะไม่แน่ใจนะครับผมเก็บทีมกูหมดเลยนะฮะซึ่งของทีมนู้นก็เพิ่งตายไปนะครับผมก็ต้องมาวัดกันที่ตรงนี้แล้วฮะว่า war ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าป้อมของทั้งสองทีมเนี่ยหลงเหลงหมดเลยนะฮะคือถ้า war พลาดครั้งเดียวเนี่ย barrack แน่นอนก็ต้องมารอลุ้นกันที่ war นี้ละนะครับผมซึ่งโนแมสฮะใจเย็นๆครับผมชิบหายทำอย่างกับป่าเขาเป็นป่าเรานะฮะอย่าว่าแต่โนแมสเลยพีเดกูก็เหมือนกันนะครับผมถ้าพีเดโดนเปิดก่อนตายก่อนไม่มี buyback อย่างนี้นี่ผมบอกเลยซวยนะฮะโอ้นะครับผมเกมตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับผมพับเพจของเรานะฮะเรียกได้ว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยมั้งนะฮะใช่เหรอฮะโอ้ทีมกูนี่เรียกได้ว่ามีแต่ตัว top ทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งของกงของกันไม่มีนะฮะดูนินจาสิครับโอ้โหของพี่แกนี่เรียกได้ว่าเต็มได้แล้วนะครับผมซึ่งนินจาฮะไอ้นี่มันตัวจริงครับผมแม็กมัดเข้ามา stun และตอนนี้ก็ผมปลดนูเข้าไปเฮ้ยนั่นมันตัวจริงนะน่ะอุ้ยมันมันยิงได้อ่อนแล้วก็สลับร่างไปนะครับผมและแม็กมัดเหมือนจะตายไปนะฮะเอาละทีมเขาพลาดมาอย่างชัดเจนครับแบบนี้ทีมเราจะออกขึ้นเลยหรือเปล่าและเดดบูดฮะ ใจเย็นๆนะโหเมื่อกี้นี่ถ้าเราจัดเดดบูดผมว่าเขาตายนะครับเพราะว่า carry เขาเนี่ยยังอยู่เลนบนนะท่านน้องฟินก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าเกมนี้เนี่ยเราจะได้เห็นพี่ปะเป็ดเราทำ เดี๋ยวนะฮะพีเดฮะมึงมึงโดด creep เลยเหรอฮะใจเย็นนะครับผมแล้วมีการ ulti ลงมานะผมธนาเซอร์เบนฮะกดดัสเข้าไปครับผมนินจาพยายามวิ่งเข้ามาและเรียบร้อยครับผมเก็บฟินไปได้ฮะและนินจาพยายามวิ่งไล่ยิงอยู่ยิงแรงแบบนี้ตัวจริงแน่นอนนะครับผมและเหมือนจะมาแล้วฮะทีมกูนะผมนินจาบอกเอ๊ะเหล่ายังไงดีครับผมเก็บไปได้อีกศพหนึ่งฮะเป็นอิมมอร์ทัลนะครับผมและตอนนี้ขอหน่อยไหมสามหนึ่งกดใบโดนทุกอย่างครับผมนินจาบอกโอ้ยมันไม่ไหวแล้วเรียบร้อยครับผมทีมเขาตายไปสามนะทีมเราตายไปหนึ่งผมว่าเราน่าจะออขึ้นบ้านเขาได้นะเออนะแต่ว่าด้วยความที่พี่ป๊อปเป็ดกูเนี่ยก็เออลิกมึงมึงดูเลือดกูด้วยนะครับก่อนจะพูดอะไรเนี่ยมึงให้เกียรติเลือดกูด้วยนะรวยสัตว์นะเอ้ยสรุปเมื่อกี้ใครปิดตำนานโอ้เป็นลูกพี่กูนี่เองโอ้มีตังเก็บอยู่ สามพันหนึ่ง นะฮะ โอ้เมื่อกี้นี่ถือว่าโชคดีนะฮะลาดเพื่อนไปได้นะครับผมนะที่ผายเนี่ยครับตอนนี้ก็ออกมาเป็นแยกร่าง ป๊อปเป็ดออกแยกล่างเหรอวะ ผมไม่เคยเห็นนะอันนี้เอาตรงนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ทีมกูบอกว่าไม่รอช้านะครับขอขึ้นบาแลกกลางเลยแล้วกันนะผมและอะดรีนาลีนฮะเหมือนจะเข้าไปถ่วงเวลาผมแม็กมัด ulti เข้ามาเหมือนนินจาจะ buyback นะฮะผมว่าเราล่อ buyback เขาได้นี่ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมแต่ทีมเราเหมือนจะยังไม่ถอยนะหรือถอยไม่ทันก็ไม่รู้ครับผมแต่พีเดกูเนี่ยถอยมาคนแรกเลยฮะบอกว่าพี่เนี่ยไวครับเรื่องหนีเนี่ยเรื่องเข้าพี่ไม่มุ่งพี่มุ่งแต่หนีอย่างเดียวนะฮะมองไม่เห็นด้วยนะฮะมึงใช้อะไรเล่นวะมึงใช้เหงือกใช้คลีบในการแบบมองเหรอฮะชิบหายมึงไม่มีตาเหรอนะครับผมนะเอาฮะตอนนี้พี่ป๊อปเป็ดก็บอกเฮ้ยกูไม่เสียหายกูไม่ได้ไปอ่ะเออกูก็บอกมึงแล้วว่ามึงห้ามไปดูเลือดกูซี่อะไรอย่างงี้เนี่ยทีมเราก็เหมือนจะฝืนกันไปนะแต่ก็ยังถือว่าดีนะครับที่ทีมเราสามารถล่อ buyback ของนินจามาได้หนึ่งครั้งนะฮะซึ่งผมว่านินจาเนี่ยตังเขาน่าจะเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยรู้สึกจะตันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะผมแล้วก็อิ่มเอาอิ่มเอาเลยนะไอ้เฮียเนี่ยนะครับผมนี่เด็กน้ำเลยแต่แม่ซึ่งทีมเขานะฮะมาที่เลนล่างครับผมไม่ให้สู้ไม่ให้เสียงอะไรเลยนะครับผมและบาแลกก็แตกไปฮะแม็กมาสตันเข้ามาครับผมเอาตอนนี้ยังไงฮะเต่าของเราฮะไม่น่ารอดครับผมโดนนินจายิงเก็บไปได้ผมอะดรีนาลีนหนีฮะและเหมือนเซอร์เบจะแทนแทนลงมาได้สวยมากครับผมไม่ได้มีการกะไม่ได้มีการเล็งอะไรเลยนะครับผมและฟินนะบอกให้ชิวเกมเนี้ยเออพี่นี่แบบดันกลางหลอมๆไปนะฮะมึงมึงมึงงอนอะไรนินจาบอกว่าชิบหายแบบไม่เกิดเท่าเขาแล้วก็แบบโยนเกมงี้ป่ะโอ้นะฮะเอาตายนะครับผมอ๋อพีเดจะตายนะผมจังหวะนี้ตบหัวไปหนึ่งทีตีไปหนึ่งหน skill โอ้ไม่ต้อง skill อ่ะเขามีไอครับไม่ต้อง walk เดี๋ยวพีเดออก walk เนี่ยนะฮะ What the fuck นะครับโอ้โหแบบนี้ฮะพีเดฮะจะรอดหรือเปล่าครับผมซึ่งมันไม่น่ารอดอยู่แล้วนะฮะเอาละครับทีมเราตายไปสองตัวแบบนี้นะฮะเวลาตายเจ็ดสิบวินี่ผมว่าไม่ใช่ได้น้อยเลยนี่มัน normal ป่าวะเนี่ยเออ ซี เอ็ม นะสัตว์ทำไมมึงตายกันนานจังวะเต่ามึงจะกงจะเกิดมาก็เรื่องของมึงได้เต่าออกม็อกเนี่ยนะฮะ เออนะครับแล้วแต่เลยนะครับผมอ้าวนี่ไงอย่าคิดว่าจะหนีพี่พ้นครับผมอุตส่าห์เคาน์เตอร์ได้สวยแล้วแต่ว่าสวนไม่ได้ครับผมท่านโนแมนฮะจังหวะนี้ครับผมกด ulti มาเก็บเดดวูดไปได้และนินจาครับผมกดจังเทนไล่ยิงมาอยู่แต่ว่านะเขากดดัดนะผมแต่ก็นั่นแหละฮะบาแลก็แตกไปนะครับผมและทางด้านของเต่าฮะเหมือนจะมีประเด็นทางสังคมครับผมฟินฮะไม่รอดโอ้ยเออไม่รอดนั่นแหละนะครับผมและเป็น double tap ไปนะท่านน้องป๊อปเป็นทีมเขาตายกันเยอะนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ไล่ตามเขาหน่อยละฮะชิบหายนะครับผมเอาละฮะนินจาขอหน่อยสวยงามมากๆครับผมแม็กมามีการสตาร์มาได้สวยครับผมมีการคุมไปและก่อเรียบร้อยครับผมเป็นการ genocide เอานินจามานินจามาและนินจาก็ไปนะครับผมเพราะมันเป็นร่างปลอมนะฮะทีมเราสามารถ genocide ทีมเขาได้นะครับผมถ้าจะให้ผมแนะนำนะฮะวิ่งกลับบ้านนะครับผมแล้วก็ซื้อทาวาร์ว้าไปบนแล้วก็เอาป้อมเลยนะผมว่าน่าจะทันอยู่มั้งนะฮะอย่างมากก็น่าจะได้ป้อมอ่ะอ้าวนั่นไงฮะเซอร์เบนเหมือนจะรู้ในข้อนี้ดีนะพี่กู ulti ไปเลยนะท้าวงท้าวาร์ปเนี่ยไม่ต้องนะครับผมป๊อปเป็ดบอกว่าอะไรมึงนิกท้าวงท้าวาร์ปอะไร เออพี่นี่แบบเกนจูโร่ นะฮะก็นั่นแหละฮะถ้าออกมาแล้วได้ทำ damage ผมว่าก็ถือว่าคุ้มหมดนั่นแหละนะฮะและนะครับผมเดดบูดเหมือนจะใกล้เกิดแล้วนะฮะฟินก็ใกล้เกิดแม็กมัดก็ใกล้เกิดอะดรีนาลีนก็ใกล้เกิดนะทีมเราเหมือนจะโลภเกินไปหรือเปล่านะผมจะเอาสองป้อมนะฮะแต่ก็นั่นแหละฮะเลนบนนะครับผมทางด้านของเดดบูดนะสามารถเก็บเซอร์เบนไปได้นะครับผมและบาแลกกลางครับผมแตกมาอย่างสวยงามโอ้โหแยกล่างยิงป้อมนี่แหกเลยนะฮะแตกเร็วกว่าที่คิดมากๆนะเนี่ยเป็นคนแตกเร็วนะเราเนี่ยฮะอ้าวแล้วเหมือนจะมีคนหิวป้อมฮะเดี๋ยวฮะพีเดฮะพีพีเดใจเย็นๆก่อนนะครับโอ้สามารถเอาป้อมไปได้นะผมแล้วจะบอกนะมันรอดอ่ะ โอ้พีเดกูนี่มันมึน gaming จริงๆนะฮะมึนแล้วยังเสือกรอดด้วยนะครับผมโหมึงเล่นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยสามสิบแปดนาทีมึงมี assist แค่ตัวเดียวอะฮะมึงเล่นยังไงนะเออนะครับนะผมนี่แดกน้ำอีกรอบเลยสัตว์พีเดพ่อมึงตายนะฮะอะไรวะเนี่ยไปด่าพีเดกูทำไมวะ เหี้ยพีเดกูทำอะไรผิดอ่ะอุตส่าห์ไปตีป้อมแตกนะเนี่ยอ้าวเดี๋ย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 วมันมีเด็กลอยป้อมฮะนินจาครับผมฟาร์มบ้าสี่สิบนาทีนะฮะอ้าวนินจาแล้วก็เออมันก็คงไม่เอาตัวจริงมานะคือก็วัดจากสกอร์ได้เลยมันก็ไม่ได้โง่นะครับผมซึ่งฮะโนแมครับผมเหมือนจะโดนลุมถึงอยู่ตรงนั้นฮะทำอย่างไรดีครับผมกด ulti counter ไปนะทีมกูบิงช่วยเพื่อนด้วยความเร็วแสงเร็วเสียงครับผมพี่เราวิ่งเข้ามาเอาละครับยิงเข้าไปแรงมากๆครับผมและเดดวูดไม่น่ารอดนะผมทีมเขาตายกันไปสองตัวนะฮะและนินจาเหมือนจะอยู่ตรงนี้เอาเอาเอาโนแมนมีการกดชังกระเทนมานะผมและทีมเขาเหมือนจะพลาดอย่างชัดเจนฮะตายไปสามและนินจาครับผมทีมกูมีอายกันกี่คนวันนี้อ้าวอย่าคิดว่าจะหนีพี่พ้นนะครับผมเอาละตอนนี้พี่กู skill ใส่ใครไม่รู้ครับผมและตอนนี้ครับผมยิงไม่อยู่นะฮะแต่ก็ต้องหนีนะครับผมทีมต้องสามารถ counter war นี้ได้อย่างสวยงามจริงๆนะฮะแต่ก็พูดตรงๆนะเป็นการ war สี่ห้านะครับผมเพราะว่าพีเดของกูเนี่ยก็เอ่อก็ฟาร์มอยู่นะฮะนะก็ไม่แปลกใจนะครับทำไมเอ่อสี่สิบนาทีแล้วเนี่ยพี่แกยังมี assist แค่ตัวเดียวนะครับอย่าว่างั้นงี้เลยเฮีย kill มึงยังได้แค่สี่ kill เอง เออนะแล้ว item พี่แกนี่อะไรมันจะอินดี้ขนาดนั้นโอพีเดกูบอกว่าบาลงบาแหลกเนี่ยพี่ไม่รู้จักครับผมพี่รู้จักแต่คองอ่ะน้องเข้าใจไหมเป็นการตัดสินใจที่ก็ก็ ก็ผมว่าจะว่าพลาดไหมก็ไม่ได้พลาดสักทีเดียวนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปเอาบาแลกเนี่ยอะดรีนาลีนมันก็ ulti เราไม่ได้นะครับเพราะมัน ulti ไปแล้วต่อให้มันมี ulti เนี่ยมันก็ ulti ใส่ป้าเป็ดกูไม่ได้นะครับผมเพราะป้าเป็ดเรามีหนูนะฮะซึ่งจังหวะนี้ครับผมวอเข้ามาแล้วแต่เขามีไอครับผมแม่จะปลดหนูซะหน่อยนะฮะแล้วเหมือนนินจาครับผมจะลอยป้อมกลางและเขายิงแรงมากๆนะครับผมตอนนี้ฮะมาแล้วกดกันป้อมนะครับผมและนินจาก็ตายนะฮะตัวปลอมไอสัตว์อ่ะซึ่งทีมเราก็แวะเวียนมาดูคองนะครับผมโอ้ซึ่งถ้าได้คองตัวนี้เนี่ยนะฮะคือเหมือนชนะแล้วอ่ะนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยเราเสียสละเวลานะครับไม่เอาบาแหลกล่างเขานะครับเลือกที่จะเอาของเขาแทนนะครับก็ถามว่าพลาดไหมมันก็ไม่ได้พลาดนะครับผมเพราะว่าเอ่อมันมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเป้าหมายในระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับผมถ้าระยะสั้นเราก็เอาบาแหลกเขาเลยนะครับผมแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ของเขาแต่ว่าถ้าเราเอาระยะยาวเนี่ยนะครับเราก็เอาของเขาแล้วก็มาเอาของเราต่อแล้วก็รออขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับผมคือถ้าเราวอชนะอีกทีเนี่ยก็จบแล้วครับยังไงก็จบนะครับผมเพราะว่า buff ตีป้อมนะฮะเหลือประมาณสามนาทีนะครับผมแล้วถ้าเราวอชนะนะฮะหรือตัวหลักๆเขาตายเนี่ยนะผมว่าน่าจะโดน mega creep ได้เลย เนี่ยคือมึงไม่ต้องสนแล้วครับว่า creep จะดันไม่ดันนะครับตอนนี้ทีมเราเหมือนจะมาออกันแล้วนะโอ้ยพี่เดมาออนะฮะโอ้ยน้ำตาก็จะไหลไอ้สัตว์ผมนี่แดกน้ำเลยฮะเฉลิมฉลองกันหน่อยโหซึ่งปั๊บเป็ดกูตอนนี้เนี่ยวิ่งเร็วชิบหายเลยนะฮะมีเป็น buff รองเท้าถึงสามอันและฟินนะฮะสวยแล้วครับเรียบร้อยครับผมทีเดียวเท่านั้นนะหายเลยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเอาละครับนินจาหลอยป้อมกลางผมว่าเราไม่ต้องกลับไปแล้วนะฮะไม่ต้องกลับแล้วครับกลับทำไมครับผมเสียเวลาเขาไม่ได้มี buff ตีป้อมนะครับผมเออแต่ถ้ากลับไปแล้วได้ฆ่าเขานี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะและซึ่งตอนนี้เนี่ยเราไม่สนใจครับผมเราตีป้อมกันอย่างเดียวนะฮะและ barrack แรกครับผมแตกไม่อย่างสมบูรณ์หรือเปล่าฮะอ้าวทางด้านของเออแม็กมานาตายหาไปครับผมทีมเขาฮะมาตบที่แนวหลังและตอนนี้เราน่าจะตายหมดหรือเปล่าครับผมพยายามยิงสู้ยิงสวนมันอยู่กด ulti ครับผมเก็บไปได้หนึ่งแต่ว่าโดน one shot ตัวเองก็ไม่รอดอยู่ดีนะฮะก็ถือว่า war นี้เราทำได้สวยนะแต่ถ้าเรามากันห้าคนเนี่ยเราชนะไปแล้วอ้าวแล้วก็เรียบร้อยนะโนแมสตายไปนะทีมเราตายไปสองนะทีมนั้นตายไปสามนะครับผมซึ่งก็ยังว่าแหละนะครับนินจาเขาถ่วงเวลาได้ดีมากนะครับเขาเล่นเป็นนะครับพูดง่ายๆคือถ้าทีมเราปล่อยให้นินจาเอา barrack กลางเราไปเนี่ยนะฮะผมว่าเราได้ mega creep เลยนะฮะเออแต่ทีมเราก็คงกลัวนะครับแบบว่าเฮ้ยนินจาเนี่ยมันจะไหลไปป้อมบนต่อนะครับซึ่งเอ่อสำหรับ item damage ขนาดนี้ของนินจาเนี่ยผมว่าก็อาจจะเอาได้นะครับทีมเราก็เลือกที่จะ save ไว้ก่อนนะครับแต่ว่า barrack กลางเราก็ไม่ได้เสียนะเออแต่ผมว่านินจามาตีสักทีสองทีเนี่ยน่าจะแตกแล้วนะครับผมเอาฮะหนึ่งทีปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับผมนะมีการเข้าไปใบฮะตอนนี้ครับผมไม่ซื้อครับผมป๊อปเป็ดบอกฮะมีการพุ่งมาเสียบมาแทงครับผมและนินจาครับตัวปลอมอีกแล้วแม่นินจาเกมนี้นะฮะบอกเลยเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะพี่แกเล่นเป็นจริงๆเนี่ยคนนี้เนี่ยโหดูสกอร์นั่นสิฮะเนี่ยผมว่าเกมนี้เนี่ยนินจาทีมนู้นเนี่ยแบกพอสมควรเลยนะครับผมแบกแบบแบกสัสๆนะครับ assist นี่มากกว่าตัวแก๊งอย่างเดดวูดอีกนะเดดวูดบอกไอลิกมึงอย่าซ้ำกูมากนะฮะกูอายเขานะครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้มีตังเก็บอยู่ สี่พันแปดร้อย นะครับผมซึ่ง พี เด เรานะก็ไม่ได้ไปไหนละฮะฟาร์มป่าเอเชียนคีฟนั่นแหละนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือ buyback ซึ่งทีมเราเนี่ยมองมันเผินนะครับตอนนี้สามารถ buyback กันได้หลายคนมากนะครับผมนะซึ่งก็ถ้าวอพลาดอะไรแบบนี้นะผมว่าน่าจะ buy มาสวนได้อยู่นะเออนะผมนี่แดกน้ำเลยสัตว์มาฮะตอนนี้ทีมเราก็เหมือนจะเดินงงๆกันนิดนึงนะฮะเดินแยกๆกันหน่อยๆนะครับจะรอเก็บทีละตัวอย่างนี้หรือเปล่าฮะคือถ้าจะรอเก็บทีละตัวเนี่ยผมว่าเราควรจะมากันทั้งหมดนะเออไม่ใช่แบบยืนอ้าวแล้วฮะตอนนี้ครับผมนินจาเหมือนจะดันป้อมบนนะซึ่งทีมเราครับผมคือมันไม่รีบออสักทีนะฮะมันก็จะเสียเวลาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะและนินจามันก็จะตุ๋ยเราเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและเหมือนทีมเขาจะตายไปสองนะฮะเอาแล้วแบบนี้ต้องออแล้วครับรอเหี้ยอะไรล่ะฮะเออนะเอาแต่ทีมกูว่าตายหนึ่งนะท่านเซอร์เบนนะครับผมซึ่งเซอร์เบนสามารถ buyback ได้นะผมว่าถ้าเซอร์เบน buyback มาแล้วโถมป้อมไปเลยผมว่าจบเลยนะโอ้นะผมว่าเราไม่ต้องการป้อมแล้วครับชิบหายนินจาตัวเดียวมึงกลัวเหี้ยอะไรนะครับผมนะเอาฮะมากันแล้วครับผมทีมเราเหมือนจะออบนชัดเจนนะและนินจาครับผมเหมือนจะทักทายอยู่และเจอกันแล้วนี่ไงนี่ไงฟินนะฟินเหรอกูโอ้โห มึงเกือบฆ่าเขาไม่ได้เนี่ยครับนั่นที่ผ่านเนี่ยและนินจาครับผมบอกว่าเอามาละเต่ายิงหน่อยยิงหน่อยกดแยกล่างมาและเรียบร้อยครับผมที่เขาตายไปสี่นะครับโอ้ mega creep แล้วครับแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับผมยกเว้นนินจาจะ buyback มานะนั่นไงมาแล้วนะพี่กูแบบไม่รอช้าครับผมปะเป็ดกูก็บอกว่าเพื่อนแป๊บหนึ่งฮะกูขอวางของซื้อยาก่อนนะพี่กูล้นจัดครับโอ้ซื้อยาแดงมึงซื้อยาคนรวยเถอะครับที่พายโอ้ไม่ลงทุนเลยนะครับผมและตอนนี้ฮะเขาบวกกันอยู่นะครับผมและพีพีเดกูบอกกูไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเต่ากูตัวแทงหรือตัวอะไรครับผมแม็กมัดเหมือนจะเข้ามาพีเดฮะกระโดดเข้าไปและเรียบร้อยครับผมแม็กมัดตายนะครับตอนนี้ครับผมนินจาต้องถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุดนะฮะยิงเข้าไปยิงเข้าไปครับผมนินจา buyback ไอ้เหี้ยตัวปลอมไอ้สัตว์ชิบหายตอนนี้ต้องตีบ้างกันแล้วผมมึงตีอันเดียวกันไหมนะครับชิบหายนะฮะเอาตีมาอยู่ตีเดดวูดเกิดไม่ต้องกลัวแล้วเพื่อนอ๋อไปเก็บไอนะครับผมซึ่งบาแลกบนนะฮะแตกมาอย่างสมบูรณ์ครับผมอ้าวโดนนะฮะ one shot ครับผมแต่ว่าพี่เราเหมือนจะหนีเอานะฮะมีการแทนแท้ลงมาครับผมเสียบโดนไหมเสียบไม่โดนนะฮะและยิงมาอยู่นี่ไงนี่ไงจะ ulti ไอสัตว์จะ ulti กูฮะเราเก็บไปได้หนึ่งฮะแต่ว่าเราก็ต้องถอยกันแล้วนะครับผมและเอาละฮะเจอเดดบูดบอกว่าเฮ้ยหวัดดี say hello ก็หน่อยและเดดบูดบอกกูเพิ่งเกิดนะครับผมเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ครับผมนินจาฮะเหิมเกริมจัดนะครับผมวิ่งไล่พีเดคือมันเห็นเป็นพีเดไงไปเลยไล่ที่ผายนะครับผมตอนนี้ฮะ buyback มาแล้วมึงไม่ต้อง warp หรอกครับชิบหายโอ้น่าจริงๆทาง warp ก็ได้นะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละพี่กูบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันต้องตอกฝาโลงมันให้แน่นนะไม่งั้นเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนินจามันก็ตุ๋ยกูอีกตีเคลียร์ creep กันไปอยู่โอ้ตังนี่ หกพัน และมาเป็นดูดใหญ่ครับผมเอาละฮะจังหวะวอต่อไปนะครับขอแค่ได้ดูดใหญ่กูขอแค่นี้แหละคือไม่ใช่แบบว่าโดนเปิดปุ๊บปั๊บตายอย่างนี้นะครับคือมึงจะไม่มี buyback ทันทีนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ในทีมเราก็อยู่กันสี่นะทีมเขาอยู่กันสามเนี่ยผมว่า mega creep เนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับผมและนินจานะฮะเหมือนจะวิ่งลับๆล่อๆในป่านะครับนะก็น่าจะมาพยายามหลอยบ้านนะครับผมแต่ผมว่าไม่ทันหรอกครับจริงๆนะฮะต่อให้มันจะหลอยมันก็ปล่อยมันหลอยไปเถอะที่ผายมันกลัวอะไรกันวะเนี่ยคือบาแลกเนี่ยมันก็ได้อยู่แล้วชัวร์ๆหลอมๆนะที่ผายนะผมกดแยกล่างมาตีป้อมอยู่นะผมและแน่นอนฮะ mega creep เสียแน่นอนนะครับผมและนินจาฮะตุยป้อมบทและมึงก็ยังเสือกว่าไปกันกันนะครับผมนะซึ่งตอนนี้นะฮะทีมเราเหมือนจะแบ่งทีมนะฮะไปหลอยเขานะครับผมและบาแลกเราก็แตกด้วยนะโอ้นินจานี่เขาต้องยิงแรงมากๆนะครับผมและนินจาเขาก็หนีนะฮะซึ่งนั่นแหละฮะทีมเราได้ mega creep แล้วนะฮะเอาละครับตอนนี้ครับผมเดี๋ยวนะฮะใจเย็นๆครับโอ้โหลงมาแบบไม่ได้กลัวเกรงอ้าวเดดบูลครับผมโดน stun เข้าไปและตอนนี้ครับผมเอาฮะไม่มีชังคเทพี่กูกดดูดใหญ่เอาแล้วเรียบร้อยนั่นแหละฮะกูบอกแล้วนะครับผมนะคือได้กดก็จริงฮะดูดใหญ่นะครับผมแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมกูนึกว่าเจ๋งอะพีเดก็ผมบอกว่าไอ้เหี้ยกูฟามาทั้งเก็บกูขอหน่อยละกันนะผมเก็บไปได้หนึ่งแต่ฟินยิงค่อนข้างฟรีมากๆมีการเสียบเข้ามานะท่านของเซอร์เบนครับผมและแม็กมัดยังไงนะฮะฟินบอกว่าเพื่อนกูทำยังไงดีครับผมชีวิตตอนนี้นินจาบอกเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูแบกเองครับผมพีเดโดดเข้ามาและเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้เองหนึ่งทีมเขาตายกันไปสามตัวและตอนนี้นินจาโดนตีอ้าวเรียบร้อยครับผมผมว่าเกมน่าจะจบแล้วครับนินจาไม่มี buyback นะครับผมนะและมีการ buyback มานะท่านของฟินโอ้ทีมเขาเนี่ยบอกเลยว่ากูเก็บตังค์มาเพื่อการนี้ครับเอาวะวิ่งมาแล้วเขาไม่มีอายนะฮะซวยดิครับฟินครับผมเรียบร้อยฮะ buy มาทำเหี้ยอะไรล่ะฮะ โอ้นะครับผมเหมือนจะมีการโหวต concede มานะครับซึ่งผมว่าเกมเนี่ยน่าจะจบแล้วมั้งนะครับผมน่าเหลือแม็กบัตคนเดียวแบบนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมสี่สิบแปดวิที่นินจารอเกิดเนี่ยผมว่าป้อมน่าจะแตกก่อนนะก็ถือว่าเป็นเกมที่ลุ้นพอสมควรนะครับเกมนี้นะครับผมป้าเป็ดเราบอกว่าหอนะฮะแล้วก็กดกดคือเขาก็คงไม่ต้องกดแล้วนะครับ keep end บ้านนะครับผมนี่เป็นไงนะครับไปปากดีใส่เขาตัวเองแม่งไม่ติดหน้านี้เลยนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยก็น่าจะชัดเจนนะฮะเป็นนินจานะครับที่ได้ เอ็ม วี พี ไปและผมมองว่าเขาก็สมควรได้แล้วด้วยนะก็สำหรับไอเทมนะครับผมที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับผมก็สามารถดูไว้ได้ฮะก็จบคลิปไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบด้วยนะครับก็สำหรับเกมนี้เนี่ยถ้าจะให้วิเคราะห์คร่าวๆนะครับผมผมรู้สึกว่าทีมเขาเนี่ยมันเหมือนมีคนแบกอยู่แค่คนเดียวจริงๆนะครับจังวงจังหวะอะไรเนี่ยนะฮะถ้าไม่มีนินจาเนี่ยคือวอจะแพ้เลยนะครับสังเกตได้จากวอแรกที่เราเข้ามาดูเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยเหมือนทีมเขาจะชนะแล้วนะครับแต่ว่าไอสัตว์นินจามาปุ๊บไอเหี้ยเกมพลิกเลยนะฮะก็ต้องชมทีมเราหลายๆคนนะครับที่เล่นต่อจังหวะกันได้ดีนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับเพื่อนๆคิดยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ